สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาทุกคนนะคะ มาหาเบิ่งหน่อไม้อยู่ในสวนค่ะ นี่มากับพ่อใหญ่เด้อค่ะ <laughs> เบิ่ง เจอแล้วค่ะทุกคน
มันก็
หน่อไม้ที่เราปลูกกันเองนะคะ ใส่พ่อใหญ่ โอ้ โอ้ พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่หัก ใส่ถุง ไหน ตัวนะ เออ นี่คือเนี่ย หน่อไม้ยามแล้ง ในหน่อมันอยู่ในหน่อ โอ้ โอเกงแล้วหน่อหนึ่ง
เราจะไปหมก
โอ้ จะพอหรือถ้าหมกก็ประมาณสักสองหน่อสามหน่อ
ช่วงนี้ใครมีหน่อไม้ถือว่าสุดยอดนะ
แกงใส่
ถ้ามีเห็ดเผาะนะ
แกงใส่เห็ด อ้าว นี่ค่ะ โอเค ป๊าด ได้การอยู่เลยเนาะ หน่อไม้สวนไม่ใหญ่ค่ะทุกคน พอได้กินในช่วงฤดูแล้ง บ่ได้มีน้ำนะคะพี่น้อง ปลูกตามธรรมชาติ ไม่ได้ใส่น้ำเลย เจาะสร้างไว้ เจาะสร้างไว้ก็บ่ได้อันนี้ บ่ได้ใส่ท่อใส่หยังใดขึ้นมานะคะ ไม่มีน้ำเลย มันกำลังแกะ มันกำลังแทะกิน
หน่อไม้มีเยอะอยู่นะ แต่พวกด้วงพวกหนูมันก็เลยแคะกิน
ใช่ สมัยก่อนพี่น้อง ตอนข่อยกับพ่อใหญ่ไปอยู่หนองคาย ตอนนั้นไปทำงานเป็นเซลล์อยู่หนองคาย แล้วก็พาลูกไปอยู่ด้วยค่ะทุกคน บาดนี้ละอยากกินแกงหน่อไม้ พากันไปหาหน่อไม้แถวอันห้วยน้ำสวยเนาะพ่อเนาะ แถวห้วยน้ำสวย พอกลับมาบ้าน
ปลูกเลย
พากันปลูกเลยทุกคน
แต่ว่าบ้าน
<laughs> แบบว่าพื้นที่มันบ่ได้หลายนะคะทุกคน นิดนึง ก็เลยพากันเอาพันธุ์มาปลูกประมาณ 50 กอนี่แหละค่ะ มันก็รอดแน่ตายแน่เด้อค่ะพี่น้อง กอหน่อไม้ก็ได้ ก็เหลือเท่าที่มีนี่แหละค่ะ พื้นที่นี่ก็จะเป็นของปู่กับย่านะคะ ก็ปลูกหน่อไม้ไว้ ถ้านับอายุหน่อไม้ก็ ถึง10 ปียังพอไปอยู่หนองคาย6 ปีเนาะ
อะไรนะ
เกือบ10 ปีอะเนาะ
อะไร
ก็หน่อไม้นี่แหละ ไม่ถึงเนาะประมาณ6 ปี7 ปี ถึงหรือเปล่า5 ปีนี่แหละเออประมาณนี้ทุกคนจำไม่ได้ เอาสิทางไปใส่ค่ะ ไปประกอนั่น กอผมพี่น้อง กอนี้ แหนงมันพี่น้อง หักเอาแหนง
หน่อมันเราจะเอาไว้นึ่ง แกงหน่อ
โอ้ย สวนไผ่น้อยๆของพ่อใหญ่
มีนะ
พอได้แกงทุกคนเลย วันนี้เหมือนฝนตกทางอื่นเลยพ่อใหญ่
อืม
ดูบรรยากาศแล้ว
ใช่
ถ้ามันสูง ก็ปีนค่ะ หน่อไม้ในฤดูแล้งของเรา โอ้ก่อนนี้คือมีหน่อหลายเลยพี่น้อง โอ้ คนนะ โอ้โหโหแหนงมีอยู่บ่
มีอยู่ข้างบน
โอ้แหนงกับมีพี่น้องเอ้ย แหนง
อือหือ เยอะมากเลย
อื้อหือ
หน่อเล็กก็เอา
ได้กินเสยเนาะ อันนี้คือปลูกไว้ตั้งแต่ ตอนพาเราตัดยางเด้พี่น้องเอ้ย กอเดียว กอเดียวพอแกงแล้ว
นี่เหรอ
โอ้ ผล อื้อหือ ป้านอนนี่สมบูรณ์ค่ะกิริเด สมบูรณ์มากเลย นึกว่าฤดูอันนั้น นึกว่าฤดูฝน
ไม้
กอเดียวกันพี่น้อง นี่คือเอา เศษ ฝุ่นแล้วก็ใบไม้มาปิดโคนไว้นะคะ ปิดโคนก่อนเอาใหม่ไว้ คิดว่านะน่าจะเป็นเพราะเหตุนี้ มันก็เลยมีความชุ่มชื้นและหน่อไม้ก็ออกดี นี่พี่น้องพี่น้องโอ้ยสะอ่อนค่ะ มกหนึ่งที่เจ็ด ไอ้แหนง ไอ้ทำนี่แหละพี่น้องคะ มื้อนี้ก็ได้พ่อแกงพ่อมกหนึ่งแล้วพี่น้องจ๋า นี่นี่ เต็มถุง เต็มถุงเด้อ นี่ หน่อไม้ข่อย บักหลายๆนี่พี่น้องเอ้ยพี่น้อง พอละซ้ำนี่
พอดีลูกมาก